เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand
และตอนนี้อาจารย์เจตอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์เจตครับ
สวัสดีครับวัฒนพงศ์ครับ
ก่อนจะไปงานหนักๆอาจารย์ อาจารย์ไปเกี่ยวกับหมูเด้งได้ยังไง
<laughs> ผมเป็นกรรมการ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยครับในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็เอ่อ
ใช่
มี ภาวะ บางประการทำให้ ปัจจุบันนี้ทำหน้าที่รักษาการประธานครับ
อื
ครับ
ม
เลย แล้วก็ เป็นความคิดดีๆของบรรดา ทีมงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหาร
อ่าฮะ
นะครับตั้งแต่ท่าน ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์เนี่ย ก็คิดว่าจริงๆคิดมาพักหนึ่งกันละ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นประจำปีด้วยในเรื่องของการทำโครงการเพชรจรัสแสงนะครับใครที่ทำอะไรที่ดีๆมีพัฒนาการให้กับหน่วยงานให้กับผู้ร่วมงานให้กับตัวเองอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ
อือฮึ ฮะ
แต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีการให้รางวัล แต่ว่า ล่าสุดเนี่ยท่านก็ไปคิดกันว่าเอ๊ะจริงๆถ้ามันมีรางวัลรายเดือนเหมือนเห็นจากที่โรงพยาบาลบ้างหน่วยงานอะไรต่างๆบ้างเนี่ยนะครับ
อือฮึ
มันก็อาจจะดีก็มาพ้องกันกับพอดีเนี่ยจังหวะ เกิดปรากฏการณ์หมูเด้งขึ้นมา
อืม
นะครับก็เลยเห็นน้องๆเขาขมักเขม้นทำงาน
ใช
แล้วก็
่
น้องๆทั้งสองเนี่ยเป็น คือเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็นชนวนทำให้มันเกิดแรงเหวี่ยง
อืม
ก็เลยคิดว่าให้รางวัลเขาก็ดีนะครับแล้วมันก็เป็น
สุดยอดอาจารย์อืมอืมอืมถือว่าเป็น case study คือแน่นอนว่าวาดก็ทำสื่อแบบ
จังหวะเหมาะ นะครับ
traditional media คือสื่อโบราณ อาจารย์เจตเคยบอกว่าสื่อเก่า
ครับ
สื่อโบราณใช่ครับอาจารย์ วิทยุ
<laughs> ครับสื่อดั้งเดิมสื่อดั้งเดิม
สื่อดั้งเดิม คือต้องบอกว่ามันเป็น case study จริง
ครับ
ๆ อาจารย์ เคสที่ควรจะเอาไปเรียนในมหาวิทยาลัยเลย เพราะว่า มัน go viral มันมีการจัดการแหละ มันมีการถ่ายคลิป คือคลิปมันมันไม่ได้งอกมาเป็นใบไม้ มันต้องมีการจัดการและน้องหมูเด้งน่ารักเหลือเกินอาจารย์
ใช่
แล้วกลายเป็นปรากฏการณ์ไปทั้งโลก คือทุกสื่อต้องเล่น
ครับ
จนกระทั่งอีลอน มัสก์ประกาศว่าควรจะซื้อหมูเด้งไหมอาจารย์ต้องถามอาจารย์เจตก่อน หมูเด้งขายไหมอ่ะ
<laughs> เราก็ยังแหย่กันเล่นๆนะครับ
เออฮะ
ไม่รู้ว่าคุณอีลอน มัสก์เนี่ยเขาเขียนจริงหรือไม่อะไรอย่างไรแต่ถ้าเกิดเขาเขียนจริงเนี่ยนะครับ
เขียนจริงอาจารย์คือเขาเขียนจริงแต่เขียนเล่นหรือเปล่าไม่รู้อืม
ก็อาจจะต้องมีลูกเล่น
อืม
เขียนเล่นกันว่า หนูรักเมืองไทย หนูไม่อยากไปหรอกค่ะหนูมีความสุขดีอะไรก็ว่าไปเรื่อย
เอ
<laughs> ก็คือ
อ ให้หมูเด้งตอบ
ก็คือมีวิธีการเล่นอะไรของกันแต่ว่า
เออเออเออ
ไอ้พวกนี้มันเป็นมันเป็นพลังของสื่อยุคใหม่จริงๆ
ใช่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 
นะครับแล้วก็ มันก็ไม่ได้ทำให้เราหายไปจากสิ่งดั้งเดิมนะคุณรัตนพงศ์มีคนถามผมในลักษณะของ
ครับครับ
เอ่อ อาจจะสมัยนี้เรียกว่าสายมูนะครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเราก็อาจจะเรียกว่าเป็นกฎแห่งกรรมหมายความว่ากฎแห่งทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีนะครับ
อือฮึอือฮึ
คนก็ถามว่าเอ๊ะ น้องหมูเด้งเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมว่าไม่รู้ถ้าใครเชื่อนะครับว่ามีการเวียนว่ายตายเกิดแต่ชาติปางก่อนเนี่ยเขาทำบุญกุศลมา
โอ้
ทำให้เขาจะมีชื่อเสียง
โอเค
ไม่ว่าเขาเกิดเป็นอะไร
ครับ
เขาก็จะมีชื่อเสียง
โอ้โฮ อาจารย์เขาน่ารักเหลือเกินอะ อันนี้ชาติชาติ
อ่าที่มันเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆเราไม่ใช่ว่าไม่มีฮิปโปแคระแบบนี้
ใช่ มีมาก่อนหมูคงหมูเค็มอะไรมีมาก่อน
อ่าแบบ คือตัวอื่นๆในประเทศไทยนะก็มีอายุไล่เลี่ยกันก็มีนะครับแล้วก็ไม่ได้มีมีมีฮิปโปแคระแบบนี้ในโลกนะครับแล้วก็
ใช่ ๆ ๆ อืม
ในหลายๆที่เนี่ยเขาต้องบอกว่าปั้น
อา เขาพยายามปั้นกันทุกคนแหละ
ในบางที่เนี่ย ต้องบอกว่าเขามีศักยภาพสูงเช่นเขาสามารถที่จะ
เพนกวินยักษ์อะไรก็มีเป็นคู่แข่งอาจารย์อืม
ดูดนะครับแล้วเขาสามารถที่จะดูดไอ้ตะกอนคราบไคลหรือว่าสิ่งที่เป็นสิ่งปฏิกูลที่เกิดจากฮิปโปเนื่องจากว่าฮิปโปเนี่ยเป็นธรรมชาติครับไม่ว่าจะฮิปโปยักษ์ฮิปโปแคระอะไรเนี่ยก็จะถ่ายลงไปในน้ำก็จะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้น้ำใสทำให้พื้นสะอาดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจะทำได้ไม่ง่ายนัก
ๆ ๆ ค่ะ อืมๆ อือฮึๆ
แต่มันมีสวนสัตว์ในโลกนี้ที่ทำได้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าอาจจะมีเงินทุนสูงนะครับแล้วก็อาจจะมีระบบการจัดการที่มันลงตัวเนี่ย
อืม ใช่ ๆ
ในแบบนั้นฮิปโปแบบถ้าพูดตรงๆเนี่ยไม่ได้ว่าเอ่อไปด้อยค่าอะไรหมูเด้งนะครับ
ครับ ฮ่าๆ ฮ่า ๆ
แต่ว่าเขาจะดูสดใสดูอะไรคือคุณวสันต์พงศ์นึกออกไหมว่ามันเหมือนกับน้องหมูเด้งนะเขาเป็นเขาอยู่แบบอยู่บ้านๆสบายๆอยู่ในธรรมชาติอะไร
ฮ่า ๆ
ซึ่งถ้าเกิดไปเทียบกับคนที่ขัดสีฉวีวรรณอยู่ตลอดเวลาเนี่ยพอเอามาเปรียบกันคนที่ขัดสีฉวีวรรณอยู่ตลอดเวลาเขาอาจจะดูผ่องใสอาจจะดูอะไรแต่ว่าก็ไม่ได้ที่จะเป็นที่รู้จักขนาดนี้หรือว่าคนสนใจขนาดนี้เพราะฉะนั้น
อืม
บางทีเนี่ยที่อย่างที่บอกไงว่าถ้าพูดในแง่ของสื่อใหม่
อืม
ในแง่ของยุคสมัยความทันสมัยที่คนสามารถจะหยิบจับเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้นี่เป็นด้านดีที่เห็นเลยนะครับ
อือฮึ
พลังสื่อในด้านดีในเรื่องของน้องหมูเด้งเนี่ยเห็นชัดเลยแล้วมันคือซอฟต์พาวเวอร์หรือไอ้พลังละมุนที่มันก่อเกิดโดยตัวเองโดยธรรมชาติครับคุณคุณวัฒนพงศ์
โอ้สุดสุดสุด ใช่ๆ ๆสุด ใช่ครับ
ไอ้นี่แหละผมว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ค่ะ
ของไอ้ที่เขาเรียกกันว่าซอฟต์พาวเวอร์หรือพลังละมุนหรือจะบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันเป็นพัฒนาการที่มันเกิดก่อจากจิตใจที่เชื่อมโยงกันและจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งไปเรื่อยอะไรเนี่ยนะครับ
อือฮึ
อันเนี้ยผมว่ามันเห็นภาพชัดเจนและมันทำให้เห็นเลยครับว่าบางครั้งปั้นก็เถอะตั้งใจก็ตามมันได้แต่ทำยังไงแสวงหาสิ่งที่เรามีแล้วนำเอาสิ่งนั้นเนี่ย
อืม ใช
มาเข้าสู่วงจรหรือกลไกของการเชื่อมประสานการต่อกันไปการดึงกันมาการขยายผลแล้วมันถึงจะกลายเป็นสิ่งที่คนเขารู้สึกดีคนเขา
่ อืม อืม ต้นทุนเดิม
เกิดรู้จักเกิดอะไรขึ้นมานะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมไปดูดูเนี่ยนะโดยเฉพาะยิ่งจากปรากฏการณ์หมูเด้งเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เฮ้ยมันเกิดสภาพธรรมชาติของมันนะและทำยังไงที่เราจะหยิบเอาสภาพธรรมชาติเนี่ยไปใช้ประโยชน์ให้ได้
อืม อาจารย์ แต่ทำบุญได้ชาติ ชาติ ชาติหน้า ทำหน้าได้ชาตินี้นะอาจารย์ <laughs> อาจารย์พูดถึงชาติชาติก่อนชาตินี้
<laughs> ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าคุณวัฒนพงษ์เชื่อไหมว่าคนที่ได้มีโอกาสทำโน้นทำนี่ทำให้ตัวเองดูดีขึ้นมาอะไรเนี่ย
เออ
เขาก็ต้องได้เคยถ้าเกิดคิดในทางพุทธศาสนานะครับ
ก็ทำเถอะ อืม ๆ
ทำกรรมดีทำบุญมาเพื่อที่จะให้ ดูดีขึ้นเพื่อที่จะทำให้เกิดวรรณะผ่องใสขึ้นมา
เข้าใจ อ่าอ่า
ถึงแม้ว่าอาละตอนเกิดมาอาจจะไม่ได้แบบหนึ่ง
อือฮึอือฮึ
แต่มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาจะต้องตอบสนองในสิ่งที่ทำไว้ดี
อ่าจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยน ครับครับ
ในบุญที่ทำไว้ถูกไหมครับมันไม่มีไปไหนหรอก
อ่าใช่ ใช่คือแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนหมายถึงยุคก่อนอาจารย์เราทันกันทุกคนทันกันอยู่ดี
ครับ
ตั้งแต่ศัลยกรรมพลาสติกทานโทษนะทำนมก็ตายกันที่อเมริกาเพราะว่านมแตกแล้วก็กลายเป็นสารพิษมะเร็งรับประทานไป
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
ทำหน้าก็ถูกเยาะเย้ยถากถางปัจจุบันมันเป็นที่ยอมรับและมันปลอดภัยได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวแต่ก็ยังพลิกกลับคือในวงการแฟชั่นทั้งหลายเนี่ยเขาก็ยังกลับไปนิยมหน้าบ้านๆแบบ
ครับ ครับ
แบบนายแบบนางแบบอีสานเราอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เข้าใจใช่มันมันมันโอเคอยู่
อ่ามันก็มีทั้งนั้น ใช่ และจริงๆว่าธนพงศ์ในบรรดาคนทั้งหลายที่ทำอะนะ
ครับครับ
ไม่ว่าจะทำอะไรนะอาจจะทำมาจากแพทย์ท่านเดียวกันด้วยนะ
อืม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 
ผลอาจจะได้ไม่เท่ากันด้วย
โอ้โห อันนี้ขึ้นอยู่กับบุญกรรม
ใช่คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันถ้าเราเชื่อตาม
<laughs> สวยด้วยแพทย์อืม
หลักพุทธศาสนาที่เป็นแก่นเนี่ยนะ
ครับ
เราก็จะพบว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละครับ
ครับเออสวยด้วยแพทย์อาจารย์อย่างที่ว่าหมอเดียวกันมือเดียวกันออกมาไม่เหมือนกันทำบุญได้ชาติหน้าทำได้ได้ชาตินี้เอาละอาจารย์อาจารย์ยังไม่ได้ตอบคำถามผมตกลงน้องหมูเด้งเขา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 ซื้อได้ไหมอาจารย์เอางี้ก่อนเอาจริงๆก่อนอยากอยากรู้คำตอบจริงๆคือแน่นอนถ้าเขาตอบเขาจะน่ารักมากว่าอยู่เมืองไทยเขาไม่ไปจะให้ไปโด่งดังโกอินเตอร์อะไรน้องหมูเด้งหนูไม่ไปแต่ว่าจริงๆซื้อได้ไหมเออ
ครับ บอกอย่างนี้ครับว่า ว่า สัตว์ที่อยู่ใน ในโครงสร้างของสวนสัตว์ทั่วโลกนะครับ
อือฮึ
มันจะมีกลไก
ซื้อขายโอ
การแลกเปลี่ยนกัน เรามักจะไม่ค่อยซื้อขายกันแต่ในกรณีของน้องหมูเด้งเนี่ยต้องบอกว่าฮิปโปแคระ
้ย เออเออเออ อืม
ในสภาพธรรมชาติลดจำนวนลงอย่างมาก
ใช่ใช่อาจารย์เหลือน้อยมากในโลก
ในสวนสัตว์ทั่วโลกก็ไม่ได้มีจำนวนมาก
ใช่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 
นะเพราะฉะนั้น กันเนี่ยจะเป็นไปค่อนข้างจำกัด
อ่าอ่า
การซื้อขายเนี่ยระยะหลังเนี่ยครับจะมีเฉพาะสัตว์ที่เราเรียกว่ามีปริมาณส่วนเกิน
อืมอืม ครับครับ
นะครับเราก็ไม่ได้อยากจะใช้คำพูดนี้แต่ว่ายกตัวอย่างเช่น
ครับ
สัตว์บางประเภทเราคุมได้ครับ
ครับครับ
หรือสัตว์บางประเภทเรารู้ว่าเขาจะตกลูกครั้งละหนึ่งตัวสองตัวอะไรก็ว่าไป
ห้าห้าห้า
แต่สัตว์บางประเภทเราไม่สามารถรู้ได้ครับบางทีเราคิดว่าจะตกสักสามตกมาห้า
อ่าอ่าอ่า
จะตกสักห้าตกมาแปดอย่างเงี้ยมันก็ทำให้การจัดการในสวนสัตว์บางทีมันก็ไม่ง่ายมันจึงมีความจำเป็นที่จะต้องขายไปเพราะว่า
ห้าห้า อื
มันก็มีคนอยากได้นะครับ
มซื้อได้ซื้อได้
แต่ว่าส่วนใหญ่จะต้องเป็นการแลกเปลี่ยนเราเราจะไม่ค่อยขายกัน
อืม เข้าใจอาจารย์ก็แลกเปลี่ยนก็เป็นการซื้อขายแบบหนึ่งแหละสุดท้ายมันซื้อได้
ครับ ใช่อ่ามันก็มันก็
อาจารย์ทีนี้
barter นะครับ barter trade มันก็คล้ายๆกันถูกต้อง
ใช่ barter trade ใช่ใช่แต่อาจจะ barter trade กับอะไรก็ว่าไปอาจจะเป็นอาจารย์แต่อันนี้ขอความคิดเห็นแบบตรงไปตรงมานิดนึงนะผมว่าน่าสนใจนะถ้าคุณอีลอนมัสเขาเอาจริงไม่ได้แค่เกาะกระแสคือถ้าถ้าถ้าเราเรา
ครับ
barter trade อะไรเป็นผลประโยชน์กลับมาเราก็ผลิตน้องน้องของน้องหมูเด้งออกมาอีกทีเป็นน้องหมูกระดอนอะไรก็ได้อาจารย์ หรือให้เขาเสี่ยงทายไหมอาจารย์เผื่อเขาจะอยากโกอินเตอร์เขาเสี่ยงทายเหมือนสมัยก่อนปลาหมึกพอลหรืออะไรก็ตามเสี่ยงทายฟุตบอลอย่างเงี้ยอาจารย์แล้วถ้าเขาอยากโกอินเตอร์ก็ต้องอย่าไปขวางความเจริญเขาไหมอาจารย์อันนี้พูดแทนหมูเด้ง
อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราจะดึงกลับมาแล้วเป็นลักษณะของซอฟต์พาวเวอร์แบบนี้เนี่ยนะครับ
ตัวสิทธิสัตว์ เออเออ
ก็ต้องบอกคุณอีลอน มัสก์อันนี้เนี่ย
ฮะ
เป็นความงดงามที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
อืม
ถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินมากมายจะซื้อสิ่งต่างๆได้คุณถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเกิดพึงพอใจวัดวาอารามในประเทศไทยพึงพอใจพระพุทธรูปสักองค์หนึ่ง
เออ โอ้ยอันนั้นไม่ขายไหม
แล้วคุณก็จะซื้อไปไว้
โอ้อันนั้นอัน
มันก็จะเป็นแบบเดียวกันเพราะว่าอันนี้มันแสดงออกถึงความเป็นไทยในบางอย่าง
โอ้เข้าใจ
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่คนไทยรักหวงแหนคุณเป็นสปอนเซอร์ให้เราดีไหม
ไม่ควรขาย เอ้ยอาจารย์หาทางออกดีเออจริงเอาเขาไปถ่ายด้วยสักพักหนึ่ง
คุณช่วยเราดูแลแล้วเราจะบอกเลยเราจะติดเลยว่าเนี่ยหมูเด้งอีลอนมัสก์อย่างเงี้ยไหม
โกอินเตอร์ไปอยู่กับกับอีลอนมัสสักสองสามเดือนก็ได้แต่ว่าไม่ได้
อ่า และคุณจะถือว่าเป็นเป็นบิดาอุปถัมภ์ของหมูเด้ง
เออโอ้ยอาจารย์ชอบจัง
แล้วถ้าหากว่าเราสามารถจัดการลงตัว
ชอบ
คุณอาจจะมีช่วงระยะเวลาที่คุณอยากจะให้น้องหมูเด้งไปโชว์ตัวที่ไหนถ้าเราจัดลงตัวได้ไม่ลำบากน้องหมูเด้งไม่ทำให้เขาเป็นอันตรายในการเดินทาง
ไปอยู่ด้วยเออชอบ ทรมานเอ้ย
เราก็อาจจะพาเขาเดินทางไปเที่ยวบิดาไปเที่ยวบ้านไป
ไปหาพ่อบุญธรรม
ดูไปเยี่ยมพ่ออุปถัมภ์ก็ได้
เออใช่อาจารย์แต่ลูกเขาเขายังเลี้ยงห่วยเลยนะอาจารย์ลูกเขาแปลงเพศอ่ะลูกเขาเขายัง <laughs> ลูกเขายังตัดพ่อตัดลูกกันเลยอันนี้แซวนะอย่าโกรธนะคุณคุณพี่เรารัสลูกเขาแปลงเพศแล้วก็ลูกเขาก็ตัดพ่อตัดลูกแล้วหมูเด้งได้เราก็เลี้ยงดูอย่างดีไหมอันนี้มุกอาจารย์โอ้ยแต่มันเป็นทางออกที่ดีมากคือถ้าเราเหมือนกับแพนด้าที่เขาเขาส่งแพนด้าไปเป็นทูต
ครับ เป็นทูตสันถวไมตรีถูกต้องถูกต้อง
เออแต่ตอนนี้เราก็ได้ยินแล้วว่าแพนด้าหลายที่ต้องโดนเอาคืนเพราะว่าเพราะว่ามันค่าเลี้ยงดูมันแพงและหลายคนก็หลายสวนสัตว์จนก็เลยส่งคืนจีน
ครับ ครับ ใช่ใช่ ซึ่งอันนี้สำคัญมากที่ที่คุณวัฒนพงศ์พูดขึ้นมาและเชื่อมโยงกับนโยบายรัฐบาลนะครับ
อืม ครับ
คือบางทีเราออกนโยบายอะไรมาเราต้องระมัดระวัง
อืมอืมอืม
แม้กระทั่งอย่างเรื่องแพนด้าเนี่ย
ฮ่าฮ่า
พอเราบอกว่าเอ้ยเราจะจัดการให้ได้มาแพนซึ่งแพนด้าหรือเราจะเอาแพนด้าอะไรเงี้ย
อืมอืม
เดิมทีที่เรามีแพนด้ามาเนี่ยนะครับ
อืมอืม
เขามาตอนเด็กๆเราก็จัดส่วนจัดแสดงส่วนดูแลส่วนอะไรต่างๆสำหรับเด็ก
จำได้อาจารย์ อืมช่วงช่วงหลินหุยหลินปิง
พอเขาโตขึ้นมาเรื่อยๆเราต้องปรับไปเรื่อยๆถูกไหมครับพอเขามีลูกเราก็ต้องปรับให้มันได้ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก
ใช่ อืม
ทีนี้พอเขาชราภาพเราก็ดูแลสำหรับมีแพนด้าที่สูงอายุละ
ฮ่า
ท้ายที่สุดพอไปกันหมดละเราจะเอาแพนด้ากลับมาอีกทีตอนเนี้ย
อืม
มันต้องไปปรับส่วนจัดแสดงใหม่นะวัฒนพงศ์ส่วนดูแลส่วนอะไรนะแล้วมันใช้งบประมาณสูงมากนะแพนด้าเนี่ย่
ฮ่าฮ่า ใช่ ใช จริงอาจารย์จริง
แพนด้ายักษ์นี่ใช้งบประมาณสูงมากๆเพราะฉะนั้น
แพงมากใช่
เวลาถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเอามาใส่สวนสัตว์เลยงบประมาณเนี่ยจริงๆพูดกันตรงไปตรงมารัฐบาลต้องผูกพันงบประมาณในการดูแล
โอ้มันไม่ง่ายอย่างนั้นอืมอืม อืมอืม
นะครับเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยหน่วยงานที่รับเอาไปเนี่ย
อืม อืมอืม
ไม่ใช่ว่าดูแลง่ายนะครับคือไม่ใช่ว่าเราจะบอกว่าเอาเงินเอาเงินมานะ
ครับ อืม
แต่ว่ามันมีมันมีส่วนสำคัญแล้วไม่ใช่ว่า
ถูก
แจกเงินไปอย่างคุณว่าพงศ์พอเราคิดอย่างหนึ่งนะ
โอ้โห ฮ่า
ว่าให้เงินสมมุตินะว่าให้งบประมาณหน่วยงานสักหน่วยงานหนึ่งเราคิดว่าจะให้เขาไปทำอย่างนี้อย่างนั้นน่ะ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
เขาเกิดไม่ทำขึ้นมามันก็เสียหายแต่ถ้ามันมีความชัดเจนเนี่ยมันได้เหมือนไปเอาให้เงินหมื่นให้กลุ่มเปราะบางเนี่ย
ถูกอาจารย์ อืมอืม ฮ่าฮ่า
มีคนมาถามผมเยอะแยะมากนะกลุ่มเปราะบางเนี่ยมันคืออะไรเหรอไปซื้อโทรศัพท์กันเนี่ย
อาจารย์กำลังจะถามเขา ใช่กำลังจะเข้า กำลังจะเข้าเรื่องนี้เพราะว่าแน่นอนเรื่องงบประมาณก็ผูกพันกันไปเราก็จะขอตัดจบเรื่องสวนสัตว์เอาไว้ก่อนเดี๋ยวต้องกลับมาผมเพิ่งทราบจริงๆว่าอาจารย์ดูแลหมูเด้ง และสวนสัตว์ต่างๆเพิ่งทราบจริงๆอาจารย์เดี๋ยววันหลังเราคุยกันต่อกลับมาเรื่องนี้พอดีอาจารย์งบหมื่นบาทมันทำให้คือเราปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ามันทำให้คุณอุ๊งอิ๊งกลับมามีเรตติ้งสูงมากชนิดแบบสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จากเรตติ้งไม่ถึงสิบเนี่ยขึ้นมาระดับแบบโอ้โหแบบเกือบสิบเท่าคือขึ้นมาในในหมวดหลายๆหมวดที่ทำให้เธอกลายเป็นนายกที่ชนะในโพลนิดาซึ่งก็เป็นโพลที่น่าเชื่อถือแต่อาจารย์เราขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงก่อนเมื่อกี้ว่าเกริ่นนำว่าเอ๊ะนโยบายประชานิยมกับการกระตุ้นเศรษฐกิจถ้าย้อนกลับไปดูตั้งแต่เช็คช่วยชาติคุณกรณ์หรือคุณอภิสิทธิ์และย้อนกลับไปตั้งแต่ลุงตู่คนละครึ่งหรือย้อนกลับไปเงินผันเลยและไอ้ประชานิยมที่เป็นสัญญาจะให้เนี่ยเราเคยถามหลายทีมันจะต่างกันตรงไหนอาจารย์อาจารย์ขีดเส้นใต้ตรงนี้อีกทีก่อนที่ไปเข้าเรื่องงบหมื่นบาทที่จะผูกพันต่อไปอาจารย์
ครับผม ครับ ครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับเขาบอกว่า ประชานิยมในทางการเมือง นะครับหรือว่าประชานิยมในทางรัฐศาสตร์แล้วแต่จะแปลว่าอะไร
อืม
คือ political populist เนี่ยนะครับ
อือฮึ
ถ้าเป็น ภาษาอังกฤษไม่รู้จะแปลยังไงก็ตามเขาบอกว่า always bad คือมันไม่ดีเสมอ
อ่า
นะบางคนก็จะแปลหนักหน่อยว่าเลวเลวตลอด
เลวอืมอืมอืม
อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นประชานิยมทางเศรษฐศาสตร์หรือประชานิยมทางเศรษฐกิจ
ฮะฮะ
นะครับ economic populist เนี่ย
โอ้
มันทำได้แต่ต้องระมัดระวัง
ครับ
แตกต่างกันยังไงครับ
โอ้เหมือนกันให้ยา
ประชานิยมทางการเมืองหรือประชานิยมทางรัฐศาสตร์เนี่ย
ฮะ
หมายความว่าคุณคิดขึ้นมาว่าฉันจะให้ โดยที่คุณอาจจะไม่ได้มีฐานที่ได้มีการพิจารณาเป็นอย่างดีแล้วว่าเมื่อให้ไปมันจะมีความต่อเนื่องอย่างไร คำนวณเอาว่าใครรับไปและจะเอาไปใช้ในลักษณะไหนมันจะก่อให้เกิดผลรวมอย่างไรผลแยกย่อยในลักษณะใดกลุ่มใดควรจะได้แบบไหน
อืม
แล้วมันจะทำให้มันเกิดผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลในทางลบในลักษณะไหนไหมผลในทางบวกมันจะเพียงพอหรือเปล่า
อืม ครับ
ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับวัฒนพงศ์เหมือนเวลาเราคิดเรื่องไอ้อ่า
อืม
economy of scale นะครับ
อ่าฮะอืม
ขนาดการผลิตที่เหมาะสมอะไรแบบนี้
อ่าครับ
มันก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะถ้าสมมุติว่าคุณวัฒนพงศ์จะต้องผลิตอะไรสักอย่างเนี่ยผลิตห้า
อืม ฮะ
กับผลิตร้อย
ผลิตร้อยมันก็
อันไหนมันจะทำให้มันเกิด economy of scale หมายความว่า
ถูกกว่าใช่ใช่
เกิดประสิทธิภาพของการผลิตมากกว่ากัน
อืมอืมอืม
และท้ายที่สุดเนี่ยพอขายมันจะได้ผลผลลัพธ์ออกมาอะไรเงี้ยแบบเนี้ย
ต้นทุนมันลดอือฮึ
ประชานิยมในทางเศรษฐศาสตร์มันจะต้องถูกคาดการณ์ถูกคิดคำนวณนะครับ
ครับครับ
ถูกจัดวางและมันต้องเกิดในภาวะที่มันจำเป็นจริงๆครับวัฒนพงศ์
ครับเข้าใจ
แต่ประชานิยมในทางการเมืองเนี่ยที่บอกว่ามันมันไม่ดีเสมอเลยเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่ามันจะไม่เคยเกิดเพราะเหตุว่าได้พิจารณาถ่องแท้แล้ว
อือฮึ
และเป็นไปตามความจำเป็นถ้าเทียบในภาวะการเลยเราไม่เอาว่ารัฐบาลใครเป็นใคร
ฮะ
ช่วงที่เป็นช่วงโควิดเนี่ยนะครับ
ครับ อ่าเข้าใจ
แน่นอนการแจกเงินเนี่ยมันก็เป็นประชานิยม
ครับอาจารย์ครับเดี๋ยว
แต่มันเป็นประชานิยมในทางเศรษฐศาสตร์หรือในทางเศรษฐกิจ
ครับก่อนก่อนที่อาจารย์จะอธิบายทางเศรษฐกิจทางการเมืองพออาจารย์พูดถึง economy of scale วาดไปนึกถึงฟิน ฝิ่นเนี่ยมันมันเริ่มต้นเป็นเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วมันก็มียางออกมาแล้วมันก็กลายเป็นมอร์ฟีนได้เป็นยาแก้ปวดแล้วมันก็กลายเป็นเฮโรอีนถ้ามันเป็นยาเสพติดดังนั้น
ครับ
ถ้าจะเอาไอ้เจ้าไอ้เจ้าประชานิยมที่ว่าเนี่ยไปอยู่ในเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจมันก็อาจจะดีได้ถ้าใช้อ่อนๆแล้วมันคงจะร้ายกาจถ้ามันกลายเป็นการเมืองที่มัน always always bad เดี๋ยวที่อาจารย์ว่า
ใช่ครับ
ทีนี้ อาจารย์มันมันเป็นอยู่เดียวกันรวมกันอยู่ในในมันมัดอยู่ด้วยกันอาจารย์คือคือหมายถึงว่าคุณสมบัติในความเป็นเศรษฐกิจของของมันหรือคุณสมบัติในการเป็นการเมืองของมันมันมัดอยู่ด้วยกันนะสิอาจารย์
เอ่อต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า อันที่จริงถ้าหากว่าเราแยก โดยหลัก นะครับและการจัดวางโครงสร้างของมันมันจะไม่เหมือนกัน
อื
แต่พอถึงเวลาใช้ต้องเรียนว่า
ม ฮึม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 
เมื่อใช้ถ้าไม่มีคำอธิบายและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าไม่ใช่คำอธิบายตรงไปตรงมาไม่ได้เอาดีตัว
อืมฮึมฮึม
นะครับจะเอาชั่วไปใส่คนอื่นหรือไม่เนี่ยแล้วแต่แต่ถ้าไม่ใช่เอาดีเข้าตัวเนี่ย
ฮึม ครับครับ ครับครับ
มันจะเห็นภาพครับ
ครับครับ
รัฐบาลที่ดำเนินการใช้ประชานิยมนะครับ
ครับ
อันเนี้ยมันมีโอกาสอธิบายได้ทั้งประชานิยมทางการเมืองและประชานิยมทางทางเศรษฐกิจ
ครับ
แต่คนหาเสียงส่วนใหญ่ มันจะไม่สามารถเป็นประชานิยมทางเศรษฐศาสตร์หรือประชานิยมทางเศรษฐกิจได้เพราะว่าเขาจะยังไม่รู้เลย ว่าภาวะการในขณะนั้นๆมันมีความจำเป็นอย่างไร ที่มันจะต้องให้แค่ไหน
อืม ฮะ
และเมื่อให้และจะให้อย่างต่อเนื่องไปได้อย่างไรและถ้าหากมีความจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนจะปรับเปลี่ยนในลักษณะไหนเพราะว่าสมมตินะหาเสียงสี่สิบห้าวันหกสิบวันเนี่ย
เออ ครับ
เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดที่จะรู้ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแทบจะร้อยทั้งร้อยเป็นประชานิยมในทางการเมืองหรือประชานิยมทางรัฐศาสตร์ก็คือว่าทำเพื่อให้เกิดผลในคะแนนนิยมตรงๆเลย
อืม ครับ
มันเลยกลายเป็นว่าลักษณะเหมือนสัญญาว่าจะให้ไง
เออ
อันเนี้ยนะครับทั้งรัฐธรรมนูญทั้งกฎหมายประกอบไม่ว่าจะเป็นกฎหมายประกอบว่าด้วยพรรคการเมืองหรือกฎหมายประกอบว่าด้วยการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
จึงพยายามกำหนดไงครับ ที่คุณสัญญาว่าจะให้เขาไม่ได้นะ
อือฮึ
ถ้าเกิดมันนโยบายอะไรที่ใช้เงินบอกหน่อยสิ
ครับ
รับแบบไหนมันจะคุ้มค่าอย่างไรและถ้าเกิดสมมติต้องไปกู้เงินมาจะกู้มากน้อยแค่ไหนจะใช้ในระยะเวลาอย่างไรและข้ออื่นๆอีกเพราะอะไรครับเพราะว่าต้องการที่จะให้มันคลี่ถ้าหากว่ามีอะไรที่เป็นประชานิยม
ครับ
จากประชานิยมทางการเมืองประชานิยมทางรัฐศาสตร์ให้มันกลายไปเป็นประชานิยมทางเศรษฐกิจหรือประชานิยมทางเศรษฐศาสตร์ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้เพราะว่าในช่วงหาเสียงมันยากแต่ในช่วงเป็นรัฐบาลเนี่ยมันเกิดได้
อืม ฮะ
ยกตัวอย่างอย่างแจกโควิดเนี่ยนะครับคืออะไรจะเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์รัฐบาลใครยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืมฮึ
มันมีความจำเป็นละเพราะอะไร
อ่า
ข้าวยากหมากแพง
อืมฮึ
นะครับเงินร่อยหรอประชาชนไม่ได้มีงานการทำ
อืม ครับครับ
นะครับ ภาวะการโดยรวมเนี่ยเม็ดเงินของประเทศชาติมันก็หดหายถูกไหมทุกๆประเทศเป็นหมดนะไอ้แบบเนี้ยใครก็ตามที่ให้เงินเนี่ย
อืมอืม ครับ
ถ้าถามว่าเป็นประชานิยมมันก็เป็นประชานิยมเศรษฐกิจหรือทางเศรษฐศาสตร์แต่ มันเป็นความจำเป็น
อืม
ที่จะต้องมีการจับจ่ายใช้สอย เพราะว่า
อันนั้นเห็นชัดอืม
จับจ่ายใช้สอยออกจากภาครัฐนั่นก็คือว่าแจกเงินออกไปเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ประชาชนอยู่กันไม่ได้กินกันไม่ดีละ
อะฮะ
ก็อาจจะไม่ใช่ประชานิยมเลยนะแต่มันเป็นนโยบายของรัฐที่จำเป็นที่จะต้องดูแลที่จะต้องสนับสนุนเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ใช่ประชานิยมเลย
อา
เห็นเราต้องแยกสิ่งเหล่านี้ให้มันชัดแต่ถามว่าทั้งหมดมันเป็นผล
ครับ
ทำให้คนรู้สึกดีต่อผู้ที่ มีนโยบายในลักษณะเหล่านี้ออกมาไหมแน่นอนครับและมันกระตุ้นได้ทันทีแบบกรณีของคุณแพทองธารเนี่ยนะ
อือฮึๆ ๆ ครับ
ผมว่านะเอาล่ะโพลอาจจะไม่ได้ถามการสำรวจความนิยมไม่ได้พูดเป็นในเชิงลึก
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดถามเชิงลึกเลยเนี่ยนะสิ่งที่ทำให้คะแนนกระโดดพรวดขึ้นมาเลยเนี่ย ก็คือเรื่องนี้และอาจจะเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวด้วย
อืม อืม ใช่ อาจารย์ ต้องยอมรับกัน เพราะว่ามันไม่มีจุดเปลี่ยนจุดไหนเลยที่จะทำให้ความนิยมเนี่ยมันมาตรงนี้
ใช่ไหม
อันนี้พูดกันแบบวิชาการเลย
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับวัฒนพงศ์มันอันตรายมากเพราะอะไรครับ
ค่ะ
คือมันเป็นลักษณะคานดีดคานงัด
เออ
คานดีดคานงัดถ้าใช้ให้เหมาะให้ควรนะครับมันจะทำให้ไปเร่ง
อืม
ความเจริญหรือความเติบโตและสามารถคุมได้
อืม
เหมือนกับลักษณะคุณว่านะผมนึกออกไหมเราเล่นไอ้ไอ้ รางกระดกอะ
อือฮึ ๆ อือ
ถ้าเกิดทำไม่เหมาะสมนะครับสมมุตินะ
ไม้กระดกอืม ๆ อืม
เรามีใครสักคนตัวเล็กๆน้ำหนักสักห้าสิบ
อืม
อีกคนหนึ่งน้ำหนักสองร้อยนั่งปั๊บมันดีดเลยนะ
ใช่
แต่พอดีดเสร็จปุ๊บไอ้นี่จะตกไปที่ไหนมีตาข่ายรองรับไหม
อะฮะ
ตกลงมาหัวทิ่มหน้าฟาดหรืออะไรมันเป็นไปได้แบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ โอ้เข้าใจ
การให้เงินหมื่นไปแบบนี้เนี่ยเอาล่ะไปบอกว่ากลุ่มเปราะบางอย่างนี้
ค่ะๆ ค่ะ
แต่ขาดการวางแผนที่ดี
ครับ
ปรับจากไอ้ตัวที่เรียกว่าดิจิทัลวอลเล็ตมาเป็นลักษณะที่ไม่ใช่เป็นดิจิทัลละ
อือ ๆๆ
และไม่ใช่เป็นวอลเล็ตด้วยนะครับมันเป็นการเอาเงินไปเข้าบัญชีเป็นการไปเอาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อือๆ อือฮึ ๆ
มันก็ต้องอธิบายไปอีกแบบหนึ่งละและมันก็ต้องวางแผนกำหนดโครงสร้างนะและ จัดโครงการรวมถึงมีแผนงานคนละแบบเลย แต่พอไปทำไอ้แบบประเภทที่ต้องบอกงี้ครับว่า
ค่ะ
อาจจะใจเร็วด่วนได้ขออภัย
อือฮึ
พอให้ไปแบบนี้ปั๊บพอเขาไปซื้อโทรศัพท์คุณทำอะไรได้
ตอนนี้ซื้ออะไรก็ได้แล้วอาจารย์ ตอนนี้เพราะว่าเป็นเงินสดอืม
แล้วพอซื้ออะไรก็ได้เนี่ยนะพอเราเห็นว่าพอ
ๆ
อยู่ที่รายใหญ่บ้าง
อือ ๆ ๆ
สุดท้ายสิ่งที่คนเขาพูดกันล่ะ
ว่ามันไม่หมุน เพราะว่ามันไม่ไม่หมุนตั้งแต่แรก
ว่ามันไม่
อืมๆ
ไม่หมุนแล้วเนี่ยนะครับมันเท่ากับเป็นการแจกรายใหญ่ทางอ้อม
ยังต้องการ อ๋อ
แต่ผ่านรายเล็กเพราะคุณบอกว่าเขาจะเอาไปซื้อข้าวสารเขาจะเอาไปซื้ออาหารแห้งเขา
โอเค เออ เข้าใจ
แต่นี่ปรากฏว่าเจ้าหนี้นอกระบบทั้งหลายเนี่ยมาพากันทวงหมดเลย
เออ ๆมายืนมายืนรออยู่ที่เอทีเอ็มอืม
แล้วเจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยเขาก็อาจจะไม่งี่เง่านะ
อืม ครับ
เขาก็ตั้งร้านค้าไว้ถูกไหมแล้วเขาก็บอกว่าไอ้เธอคนนี้มาซื้อนั่นซื้อนี้ซื้อโน้นจากฉันแล้วเขาก็มีวิธีการในการที่จะทำให้มันดูเหมือนว่าซื้อไปด้วยแต่จริงๆมันเป็นการใช้หนี้คุณทำไง
อือ ๆๆ โอ้ฟอกๆ เข้าใจอาจารย์
คุณไม่ได้วางแผนในการที่จะแก้ปัญหาพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันเท่ากับประเคนเงินให้กับบรรดาหนี้ที่มันเกิดนอกระบบหรือว่าคนที่อยู่นอกระบบ
อืมๆ
รวมถึงบรรดารายใหญ่ทั้งหลายแล้วท้ายที่สุดดึงคืนก็ไม่ได้คะแนนนิยมที่มันพุ่งขึ้นไปเนี่ยมันเหมือนคานดีดคานงัดจริงนะ
ครับ ไปแล้วอาจารย์ เข้าใจ
แต่เดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยคนหัวฟาดพื้น
มันก็
คนหน้าถลายแล้วเราทำแบบนี้เราพูดแบบนี้เนี่ย
ก็กลับมาที่เดิม
มันผูกพันหมดนะแล้วมันผูกพันประชาชนทั้งประเทศเพราะว่าทุกๆคนพูดเสมออ่ะว่าธนพงศ์ไม่มีรัฐบาลไหนในโลกหรอกใช้เงินตัวเองมีใครใช้เงินตัวเองอ่ะ
ฮะ เออแก้แก้
ใช้เงินราษฎรใช้เงินประชาชนใช้ภาษีใช้ศุลกากรใช้
ใช่ใช่
มูลค่าเพิ่มในทั้งหมดอ่ะ
อาจารย์ ถ้าเป็นรัฐบาลตอนนี้ก็จะบอกว่าเอ้าก็ก่อนหน้านี้เสียงร้องเรียกเต็มไปหมดว่าแจกเงินสดเถอะแจกเงินสดเถอะแล้วไปกลุ่มปอบาเถอะไปกลุ่มปอบาเถอะและตอนนี้ทำอย่างที่ว่าแล้วและทำไมยังจะโดนด่าอีกหมายถึงว่านักวิจารณ์หมายถึงว่านักวิจารณ์เนี้ยนักวิชาการอาจารย์เจตวาดสื่อมวลชน
ครับ
บางส่วนเนี่ยก็ยังวิจารณ์อยู่ว่าว่ามันไม่ดีนะมันเป็นประชานิยมได้มันต้องระวังมากมันมันใช่หรือเปล่าตัวบ่งชี้พอไหม
ครับ ผมผม
เออ
ถ้าเอาเฉพาะตัวผมเนี่ยนะว่าธนพงศ์ผมเป็นอย่างนี้ผมบอกแล้วว่าให้ปรับเปลี่ยน
ฮะฮะ ฮะ
ไม่เอาไม่ให้ใครถึงหมื่น
อ
แล้วไอ้ที่ว่ากลุ่มเปราะบางผมผมไม่ได้ใช้คำว่ากลุ่มเปราะบางผมบอกว่ามันเป็นกลุ่มมีความจำเป็นสามแบบจำเป็นยิ่งยวดอันนี้ให้ห้าพัน
ืม detail กว่านี้ ครับ
นะครับ
เออ
จำเป็นปานกลางอันนี้สามพัน
ฮ่าฮ่า
จำเป็นทั่วไปเนี่ยให้สองพันและผมคาดเดาเอาว่าเอาละก็จำนวนอาจจะพอๆกันนะมีประมาณสักสิบล้านเนี่ยแต่มันต้องไปสำรวจเลยครับแล้วมันต้องสำรวจในเชิงลึกเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบให้
ครับ
แล้วเราจะต้องมีข้อกำหนดในระดับหนึ่ง ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยที่บอกว่าจำเป็นยิ่งยวดความจำเป็นยิ่งยวดของคุณคืออะไร ของผมเนี่ยให้ได้แม้กระทั่ง ใช้หนี้นอกระบบนะแต่ต้องมาบอกว่าเจ้าหนี้คนนั้นคือใคร
อืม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 
แล้วบันทึกเอาไว้
ฮ่าฮ่า
แล้วเราจะหักจากตรงนี้สมมุตินะว่า ห้าพัน มีเจ้าหนี้นอกระบบอยู่
อืม
หนึ่งพัน บาทนะ
ครับ
เราจะเรียกเจ้าหนี้นอกระบบยิ่งโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราสำรวจได้ว่าไอ้เจ้าหนี้นอกระบบคนนี้เนี่ยมันมีคนร้อยคนพันคนฮะที่เขาลงชื่อแบบเดียวกันเลย
ครับ
เราเรียกไอ้คนนี้มาแล้วเราบอกเราจะจัดสรรเงินนี้ให้คุณนะ
อืมอืม
ครั้งแรกเนี่ยที่คุณทำแบบนี้เราไม่ว่าอะไรนะเราใช้ให้นะแต่เราได้บันทึกชื่อคุณไว้แล้วครั้งที่สองถ้ามีใครมารายงานชื่อคุณปุ๊บคุณติดคุกเอาไหมล่ะ
อืม <chuckles> ต้อง
มันจะแก้ปัญหาได้สารพัดคุณวัฒนพงษ์และมันจะต้องค่อยๆปล่อยเงินออกครับอย่างเช่นไอ้
เออ
ห้าพัน บาทเนี่ยชุดแรกนี่ออกไปก่อนดูที่มีใคร
ฮะ
ด้วยศักยภาพของ เอ ไอ วันนี้เนี่ย
อืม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 
การลงทะเบียนการขึ้นทะเบียนหรือว่าการ
ใช่
ต่างสำหรับคนจำนวนล้านสองล้านอันนี้มันทำได้ไม่ยากหรอก
มัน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 สบายมากใช่ใช่ใช่อาจารย์อาจารย์ครับ
แต่มันต้องทำแบบนี้สิแต่ว่าไอ้แบบประเภทที่แจกหมื่นเพราะอะไรก็กูบอกพอพูดไว้หมื่นก็ต้องแจกหมื่นอ่ะไอ้นี่มันมันไปละ
ฮะ ฮะ ใช่ ใช่เดี๋ยวผิดสัญญาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คำพูดเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มาอืมยังไงก็ตามการเมืองอาจารย์
คือยังไงเขาก็ผิดคำพูดแล้วพูดตรงๆนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย
<chuckles> อาจารย์นี่ไง เออจะจะถาม
มัน ถึงคือวันนี้เราก็ไม่อยากซ้ำเติมนะแต่ว่าผมพูดมาอย่างต่อเนื่องว่าคุณเศรษฐาต้องได้ลาออกต้องลาออกไปตั้งนานแล้ว
เข้าใจ เออฮะ
เพราะถ้าคุณพูดเอาไว้ว่าแจกทันทีไม่มีเงินกู้เมื่อคุณไม่สามารถแจกได้ทันทีและยิ่งคุณจะต้องไปกู้เงินเนี่ยคุณต้องลาออกเลยถ้าเป็นอังกฤษเป็นญี่ปุ่นเป็นอะไรเนี่ยเขาลาออกกันไปแล้ว
เออ ก็คือ เกาหลีใต้อาจารย์ทีนี้ทีนี้ใช่ทีนี้การเมืองก็มาที่โฟกัสที่การเมืองเลยคือพอแจกกลุ่มเปราะบางไปหมื่นหนึ่งโอ้โหเสียงดีเลยหึ่มขึ้นมาเลยฟุ้งเลยว่าว่าเอ้ยดีอยากได้คือใครๆก็อยากได้เงินอาจารย์นี่นี่เราไม่งงหรอกทีนี้ไปยังไงต่อในกลุ่มอื่นๆคือหมายความว่าในกลุ่มเปราะบางตอนนี้ทุกคนก็ยังโอเคเอาล่ะมีคำวิพากษ์วิจารณ์ออกไปว่ากลุ่มเปราะบางควรจะได้เขาก็แซ่ซ้องสรรเสริญกันว่าโอ๊ยตายแล้วดีใจอาจารย์ทีนี้จะขยับไปกลุ่มอื่นๆต่อก็มีการพูดว่าเอ้ยกลุ่มอื่นๆเดี๋ยวห้าพันไหมเอาไปก่อนเหลืออีกตั้งสามสองปีเกือบสามปี
นี่ไง ผมถึงได้บอกและจริงๆนะคุณวัฒนพงศ์
เอาไงต่อดี ฮะ
คนที่เป็นคนดำเนินการเรื่องนี้ต้องเรียนรู้เลยนะ
ฮะ
ว่ากลุ่มเปราะบางแปลว่าอะไร
อืม
คุณพูดตะพุตตะพือไปเปราะบางแปลว่าอะไรแปลว่ากระหม่อมบางฟาดทีหัวแตก
<chuckles>
หรือว่าอะไร
อ่าฮะฮะ
ถูกไหมครับ เพราะว่าพอคุณบอกว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยคนเขาว่ากันนะว่ากลุ่มเปราะบางแล้วทำไมไม่สำรวจตรวจสอบให้ดีเอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือเนี่ยกลุ่มเปราะบางความจำเป็นอยู่ที่โทรศัพท์มือถือ
ไม่ควรจะโทรศัพท์อืม
ไอ้บางคนอธิบายว่าไงรู้ป่ะ ก็เขาอยากได้มือถือก็เขาอยากได้มอเตอร์ไซค์เขาไม่มีสิทธิ์จะอยากได้เหรอ
อื
มีสิทธิ์ครับ
ม
แต่ว่ามันต้องคำนวณดูสิว่ามีเงินหมื่นเนี่ย
อืมอืม
ควรที่จะเอาไปใช้ในลักษณะไหนและตอนที่เอาเงินบรรดาภาษีทั้งหลายของผู้คนที่เขาทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำกว่าจะแลกเม็ดเงินมาได้และกว่าที่เขาจะยอมเอาเอาเอาเพื่อให้ประโยชน์ประเทศชาติมันได้ถูก
อืมอืมอืม
ใช้
อืม
ก็เอาเงินไปวางรวมกันเพื่อที่จะทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดได้ก่อประสิทธิผลกับทุกๆคนหรือ
อืมอืม อืม
โดยรวมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้คิดอย่างนี้บ้างดิ
อืมอืมอืม
ถ้าคุณควักเงินคุณแจกเองไม่มีใครว่าหรอกและท้ายสุดคะแนนมันไปที่ไหนคะแนนไปที่คุณอะไรพอถูกด่าก็ลุกขึ้นมาโอดครวญ
อืม อืม
ท้ายที่สุดคุณจะเห็นครับว่าแล้วกลุ่มต่อๆไปทำไงอ่ะ
อืม
เพราะกลุ่มต่อๆไปเฮ้ยจะแจกก็อีรังอีเหลือละถูกไหมครับ
อืมอืม
จะไม่แจกแล้วมันก็ไม่ไหวละแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากผิดสัญญาฉันต้องแจกหมื่นเพราะคุณแจกห้าพันทำไมแจกห้าพัน
ครับ <chuckles> คำถามต่อเนื่องมาอีกเต็มไปหมดกัดกระดุมเม็ดแรกเยื้องเม็ดต่อไปจะวุ่นวายไปหมด
ผมถึงได้บอกไงมันมันต้องยอมรับเลยว่ามันทำไม่ได้แล้วไอ้โครงการนั้นน่ะ
เข้าใจ
ผมเนี่ยพูดจน
เออ
คือปากจะฉีกรอบหัวแล้วคุณวัฒนพงศ์
ปาดจะฉีดถึงหูอ่า
เออ มันไม่ใช่แค่ฉีกถึงหูนะมันเลยไปสมองไปแล้วด้วยไง
โอเค <chuckles> เข้าใจอาจารย์เอาละเดี๋ยวคอยดูต่อว่าคนตัดสินใจเขาเอาไงหมายว่ารัฐบาลก็ยังเป็นเพื่อไทยกับภาพรวมของรัฐบาลทั้งหมดวันนี้ขอบคุณอาจารย์เจตอย่างสูงเราจี้ประเด็นอนาคตเอาไว้ครับอาจารย์ครับและเดี๋ยวเราตามต่อขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand